เกษตรจงส่งความรู้
ภัยใกล้ตัวที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึง ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า มีจุดเสี่ยง แล้วเราจะเลี่ยงจุดเสี่ยงนั้นได้อย่างไร ราคาข้าวหอมมะลิ ดิ่งลงเพราะอะไร สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้เกษตรจงส่งความรู้ครับ ก็จะมา ส่งข่าวเกี่ยวกับ ภัยใกล้ตัวที่เราอาจจะคาดไม่ถึงกัน นั่นก็คือ สาเหตุที่ทำให้ราคาข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าตกต่ำ จากเมื่อก่อน ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าของเรา เคยเป็นข้าวอันดับหนึ่งของโลกของแชมป์ มาตลอด จนเพื่อนบ้านนะครับ มีความอิจฉาอยากจะได้ข้าวหอมมะลิไทย ไปทำพันธุ์ไปปลูก แต่ตอนนี้เป็นยังไงครับ เขา เลยเส้นเราไปแล้ว จนมาแข่งขันกับ พวกเราเองทำให้ราคาพวกเราตกต่ำอย่างยังไม่อยู่จริงๆ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่ ราคาข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเราครับมีราคาตกต่ำอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งทำให้สมาชิกบางท่านถึงกับท้อถอย มีความกังวล ในสถานการณ์ด้านราคา ที่จะตัดสินใจทำในฤดูกาลต่อไป จากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับ ผมก็เป็นห่วงนะครับกับสมาชิก ที่มีความรักและหลงไหลในข้าวหอมมะลิ คืออยากจะทำข้าวหอมมะลิ ต่อไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าเป็นข้าวที่มีคุณภาพ สถานการณ์ทางการตลาดน่าจะดีขึ้น ผมจึงได้ติดตามข่าวสารจากหลายๆช่องทางทุกสถานที่ ครับ ถึงสถานการณ์ราคาของ ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ที่ตกต่ำจนทำให้สมาชิก ที่มีใจรักและหลงไหลในข้าวหอมมะลิ ต้องท้อถอย เป็นกังวล ในสถานการณ์ตลาดหรือราคาข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าว่า จะคุ้มหรือไม่คุ้ม กับการที่ตัดสินใจจะลงมือทำในครั้งต่อไป จึงอยากจะส่งข่าวถึงสาเหตุที่ทำให้ราคาข้าวหอมมะลิ เราตกต่ำให้ได้รู้กันครับ จากการเปิดเผยข้อมูลของนายกสมาคมโรงสีข้าวไทย ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าของไทยเราใกล้ถึงเส้นตาย เป็นเพราะว่าปีนี้ชาวนาผู้ที่ปลูกข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า นำข้าวไปขายให้กับโรงสี แต่ถูกทางโรงสีปฏิเสธการรับซื้อ หรือ ยอมรับซื้อแต่ก็ให้ในราคาที่ถูก สาเหตุเพราะว่า หนึ่ง นะครับ เมื่อปีที่แล้วจำนวนความต้องการพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้ามีมาก แต่แหล่งจำหน่ายเมล็ดพันธุ์มีเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าไม่พอกับความต้องการของเกษตรกร ดังนั้นเกษตรกรที่ทำนาใช้พันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า จึงต้องหันมาใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวของตัวเองที่ทำอยู่ แต่เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ทำนะครับ มันเป็นพันธุ์ข้าวชั้นจำหน่ายนะครับ มันมีคุณสมบัติไม่เหมาะกับการที่จะนำมาทำเป็นพันธุ์ สอง จากการเกิดภาวะภัยแล้ง สองถึงสาม ปีติดต่อกันซ้ำๆ ในช่วงนั้นครับ นายกสมาคมโรงสีข้าวไทยได้เปิดเผยว่า ได้มีเอกชนนำรถคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวเข้ามาให้บริการกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า เพื่อคัดข้าวปนออกจากเมล็ดข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้า แล้วจะได้ใช้ทำพันธุ์ในฤดูกาลต่อไปได้ แต่พันธุ์ข้าวที่ได้รับการคัดจากเครื่องของเอกชนนั้นนะครับ มีคุณภาพไม่ดีนะครับ ไม่ได้มาตรฐาน แต่เจ้าของข้าวที่นำข้าวมาให้เอกชนคัดเมล็ดพันธุ์นั้นนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีมีมาตรฐาน สามารถใช้ทำนาในครั้งต่อไปได้ จึงนำข้าวที่ได้รับการบริการตรงนั้นนะครับ มาทำนา หรือทำในฤดูกาลต่อไป สาม จากสถานการณ์ความแห้งแล้งในปีที่ผ่านมาครับ เกษตรกรได้หว่านข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าไว้แล้ว แต่เกิดความแห้งแล้งขึ้นมาทำให้ต้นข้าวที่หว่านไปนั้น ยืนต้นตาย ครับ แต่ในช่วงระยะเวลา กว่าที่ เราจะทำฤดูกาลใหม่ เกิดมีฝนฟ้าตกลงมาทำให้ต้นข้าวที่ยืนตายนั้นหรือเมล็ดข้าว ที่ฝังตัวอยู่ในดินนั้น งอกขึ้นมาใหม่ ลักษณะ ของต้นข้าวที่งอกขึ้นมาใหม่นั้นนะครับ ปะปนไปด้วยข้าวปน ข้าวเมล็ดแดง เมล็ดวัชพืช ที่สะสมอยู่ในแปลงนานั่นเองนะครับ จึงทำให้คุณภาพของข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ปะปนไปด้วยสิ่งเจือปน ครับมีเมล็ดข้าวแดงมีเม็ดข้าวปนมีเมล็ด วัชพืช มากมายจึงทำให้คุณภาพ ลดลง ไม่มีมาตรฐานที่ ในกรณีที่เกษตรกรที่สามารถ ไปหาพันธุ์ข้าว บริสุทธิ์ จากแหล่งที่เชื่อถือได้หรือจากแหล่งทางราชการที่มีจำหน่ายนะครับมาทำนาในครั้งต่อไป ได้ เอามาทำในพื้นที่เดิม ไม่มีการทำความสะอาด ไม่มีการล่อเมล็ดข้าวปน นะครับหรือเมล็ดวัชพืช หรือเมล็ดข้าวแดงที่ ร่วงหล่นอยู่ในพื้นนาก็ ข้าวที่ได้ก็คุณภาพเป็นข้าวปนเหมือนเดิม หรือเป็นข้าวที่ไม่มีคุณภาพ หรือถ้ามีก็เป็นเป็นเม็ดข้าวที่มีคุณภาพต่ำมาก ก็เกิดปัญหาเหมือนเดิมนะครับก็คือมี คุณภาพต่ำลง นี่แหละครับ คือสาเหตุที่สำคัญ ทำให้ ราคาข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเราตกต่ำอย่างคาดไม่ถึง มันเป็นภัยใกล้ตัวจริงๆนะครับเราคิดไม่ถึงจริงๆว่าเออ เรามีข้าวขายเกี่ยวข้าวได้ ครับจากข้าวที่เกิดขึ้นมา เอาไปขาย แต่ ถูกปฏิเสธ หรือถ้าพ่อค้ายอมรับซื้อก็ให้ราคาที่ต่ำมากผมจึงอยากจะแนะนำช่องทาง ในการปรับปรุงให้เมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเราเนี่ยนะครับ มีคุณภาพเพื่อจะได้ไม่เจอปัญหาเหมือนกับปีที่ผ่านมาจะแนะนำดังนี้ หนึ่ง เราต้อง ไปสรรหาหรือจัดหาซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าว จากแหล่งเมล็ดพันธุ์ที่เราเชื่อถือได้ ครับ อาจจะเป็นร้านค้าหรือสหกรณ์การเกษตรที่มีการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าว ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมการข้าว สอง จัดหาซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าว โดยตรงนะครับจากศูนย์วิจัยข้าว ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว ของกรมการข้าว โดยเฉพาะ ซึ่งศูนย์ดังกล่าวมีกระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทย เราสามารถสอบถามได้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น สำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัด นะครับว่า ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวหรือศูนย์วิจัย ข้าว นะครับที่สามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ชั้นจำหน่ายให้กับเกษตรกร มีอยู่ตรงไหนมั่ง สาม เราจะต้องมีการพักหน้าดิน ก็คือการทำนา ให้มีการเว้นช่วง ในระยะการทำนา จากฤดูนาปี แล้วก็ไปต่อฤดูนาปรัง อย่างน้อยๆนะต้องมีการพักหน้าดินสัก หนึ่งเดือน นะครับ เพื่อให้เมล็ดพันธุ์ข้าว เจือปนหรือเมล็ดวัชพืชที่ร่วงหล่นอยู่ในนานั้น งอกขึ้นมาครับแล้วเราจะได้ทำลาย โดยการไถกลบ หรือ จะทำด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะครับให้เมล็ดพันธุ์ข้าวปนหรือต้นข้าวเลื้อ ที่เป็นเมล็ดแดงนั้นนะครับ ได้หายไปจากพื้นที่เรา สี่ ในเมื่อเราหว่านข้าวแล้วนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้มีการคุมค่า เมล็ดวัชพืช อาจจะเป็นเมล็ดหญ้านะครับหรืออาจจะเป็นเมล็ดข้าวปนข้าวแดง นะครับที่ขึ้นแซงขึ้นมากับต้นข้าวเราเนี่ยนะครับ ให้น้อยลงเป็นไงครับ ข่าววันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูล ในการตัดสินใจหรือสร้างความเข้าใจในสถานการณ์ ราคาข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเราได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันเริ่ม ที่ตัวเราก่อนครับ เราก็จะตกเป็นเป้า รองรับสถานการณ์ ของพ่อค้าคนกลางอยู่อย่างนี้ตลอดไป เพราะว่า ในเมื่อข้าวเรา ไม่มีคุณภาพ เขาติมาเราก็เถียงเขาไม่ได้มันเป็นเรื่องจริง นะครับเพราะว่าการซื้อการขายเนี่ยนะครับ หลงสีเขาจะต้องมีนะฮะหลงจู้นะครับบดดูเมล็ดข้าว แยกส่วนออกมาสาม สามส่วนนะครับ ส่วนต้นข้าวกลางข้าวปลายข้าว แล้วก็ยังสามารถแยกเมล็ด ข้าวแดงออกมาด้วย นะครับ ถ้า ข้าวในสามส่วนมีเมล็ดแดงเจือปนมากมาย นั่นแหละครับ เราเถียงเขาไม่ได้ต่อรองเขาไม่ได้เลยเขาให้ราคาเท่าไหร่เราก็จำเป็นจะต้องขายไปตามนั้น ก็ฝากนะครับเป็น ข้อมูล หรือช่องทางในการพิจารณา ในการตัดสินใจ เลือกใช้ แหล่ง จำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เชื่อถือได้ ผมว่าคุณภาพข้าวเราก็คงจะดีขึ้นสุดท้ายนะครับก็อยากจะฝากเป็นข้อมูล นะครับ ในการตัดสินใจนะครับเริ่มทำเริ่มปรับปรุงตัวเองนะครับ เพื่อ ให้ข้าวเรามีคุณภาพ ดีขึ้น นะตรงตามความต้องการของตลาด วันนี้นะฮะก็คงจะ มีความรู้ข่าวสารกลับมาแนะนำกับสมาชิกเพียงเท่านี้ ครับก็ขอให้ทุกท่านประสบ ความสำเร็จครับในการ หาแหล่งจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็ได้เมล็ดพันธุ์ข้าว ที่ดีมีคุณภาพมาทำนาในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกท่าน ครับโชคดีกับการทำนา โดยเฉพาะ ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า โชคดีครับสวัสดีครับ